ขอความนอบน้อมจงมีแต่ ขอความนอบน้อมจงมีแต่คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสาม อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และ ขอนอบน้อมด้วยพระครูสุพัฒนเกษมเขมคุณหรือตุรงเกษม อาตมาพระสิทธิภักดิ์ ปัญญาปสุโต วันนี้ จะ มากล่าวก่อนจะลาสิกขา จาก ที่ได้มาจำพรรษาณวัดป่าสหธรรมิการามแห่งนี้ ในระยะเวลาที่ผ่านมาอาตมารู้สึก ประทับใจในหลายๆอย่าง ได้เข้ามาเป็น พระสงฆ์ณวัดแห่งนี้เป็นลูกศิษย์ของพระครูสุพัฒนเกษมเขมคุณ ได้มีโอกาสได้ฟัง คำสอนจาก ตุลุงที่ได้คอยขัดเกลาจิตใจอาตมาในเรื่อง ของ ปริยัติปฏิบัติ แล้วก็ ปฏิเวท รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาใน วัดป่าสหธรรมิการามได้มาศึกษา ได้มาปฏิบัติ การเจริญภาวนาในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน ในเรื่องของการสวดมนต์เป็นสังคียวัตรในรูปแบบต่างๆที่พึงกระทำต่อการเป็นภิกษุสงฆ์ เป็นครั้งแรกที่อาตมาได้ เข้ามา บรรพชาเป็นภิกษุ เป็นครั้งแรกในชีวิตและได้เรียนรู้ ถึง ความสำรวมในการเป็นพระสงฆ์การปฏิบัติอย่างไรสวดมนต์อย่างไร หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอะไรบ้าง แล้วก็ได้ทั้งในเรื่องของการปฏิบัติการเจริญภาวนา วิปัสสนาการภาวนาเป็นอย่างไร สิ่งตรงนี้จะคอย เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของอาตมา ให้ดำรงอยู่ตลอดไป นับตั้งแต่ อาตมาลาสิกขาบทเป็นคฤหัสถ์ คำสอนต่างๆที่ ได้ ศึกษาไม่ว่าจะหลวงพ่อตุรงเกษม หรือว่าที่ได้ศึกษาจาก การสวดมนต์การเจริญภาวนา แล้วก็หนังสืออัน ต่างๆที่ ศึกษามาอาตมาก็จะนำความรู้เหล่านี้ ไปนำไปใช้ในประกอบกับการ ทำกิจการต่างๆในชีวิตประจำวันรวมถึง หาก มีปัญหาในเรื่องการทำงานหรือการใช้ชีวิตหรือว่าเห็นผู้ที่ เป็นทุกข์ก็จะใช้ธรรมะ เหล่านี้ แนะนำ หรือนำพาทางตัวเองและผู้ที่ ต้องการคำแนะนำ ให้เขาได้พ้นออกจากความทุกข์ ไม่มากก็น้อย และ อยากจะขอขอบคุณทั้งพระครูสุพัฒนเกษม ทั้งพระสงฆ์ทุกรูปที่อยู่ภายในวัดป่าสหธรรมิการามที่คอยแนะนำพร่ำสอน แนะนำ การปฏิบัติต่างๆให้อาตมา และก็ชาวบ้านศรีประดู่ที่มีความสามัคคีเป็นหน้าที่ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ ประทับใจ ไม่ว่าจะในเรื่องของการดูแล พระสงฆ์ ศาสนพิธีการ ร่วมกันทำนุบำรุงจรรโลงพระพุทธศาสนาณวัดป่าแห่งนี้ ทั้งวัฒนธรรมที่หลวงพ่อ รุงเกษม ยังคงรักษาไว้เป็น วัฒนธรรมดั้งเดิมที่ ปัจจุบันนี้ หาดูได้ยาก ก็ มีณที่วัดป่าแห่งนี้วัดป่าสหธรรมิการาม และก็ชาวบ้านศรีประดู่ที่คอยสนับสนุนพระสงฆ์ไม่ว่าจะธุระกิจต่างๆทั้งศาสนพิธีหรือว่าคอยดูแล พระสงฆ์ทุกรูป อาตมารู้สึกยินดีและประทับใจที่ได้เห็นภาพ บรรยากาศแบบนี้แล้วก็จะไม่มีวันลืม จะทำให้อาตมา เข้าใจถึงใน วัฒนธรรมและก็ พระพุทธศาสนา ว่าที่นี่ พร้อมในเรื่องของ การปฏิบัติ การศึกษาพระพุทธศาสนา และก็มี อุบาสกอุบาสิกา มีศรัทธาญาติโยมชาวบ้านที่นี่ที่คอยดูแลเป็นอย่างดี อาตมาขอขอบพระคุณ และรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่ ได้มาบรรพชาอยู่ณ ที่แห่งนี้ ทุกคน รู้สึก เป็นกันเองเป็นมิตร และ มีความ จรรโลงในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ในทุกวันพระ ก็จะมี คนชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกาณ วัดบ้านศรีประดู่ หรือต่างอำเภอก็ต่างพร้อมใจกันมาฟังเทศน์ฟังธรรม รับศีล เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากและขอให้ รักษา ความจรรโลงในพระพุทธศาสนา ต่อไป สุดท้ายนี้อาตมาก็ขอขอบพระคุณ ในความเมตตากรุณาของพระครูสุพัฒนเกษมเขมคุณที่คอยขัดเกลาจิตใจของอาตมา และพระสงฆ์ รวมถึงชาวบ้านศรีประดู่ที่นี้ด้วยครับ สาธุ
อัน ตุลุงครับผม มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เอาลูกบ่าวมาบวชกับอันตุลุงที่วัดป่าธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอป้าวครับจังหวัดเชียงใหม่ ผมมีความยินดีมากๆเลยครับ และก็สดชื่นบรรยากาศก็จัดดีครับ ของวัดป่าครับผมแล้วก็หลังจากนี้ไปลูกผมก็คงจะ นำคำสั่งสอนของตุลุงไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันหรือว่าสืบต่อๆไปครับขอบคุณนักๆครับตุลุงครับขอบคุณครับ
หวัดดีเจ้า ข้าเจ้านางจันฉาย สีกระสอนเจ้า ที่ได้เอา ลูกมาบวชที่วัดป่าสหมิการาม โดยตุลุงเกษมเขมคุณนะเจ้า ก็มีความประทับใจอย่างยิ่ง เพราะว่าอยู่ที่นี่สงบบรรยากาศก็ดี อากาศก็ดี เจ้าบ้านเปิ้นก็ดูแลอย่างดี ตุลุงเปิ้นก็อบรมดี ทุกอย่างมีความปลาบปลื้มดีใจเป็นที่สุดเลยเจ้าเจ้า